ญาพ่อน้องเหลืองพร้อมกับวิญญาณคุณยายจงออกมารับชมรับฟัง
ฮู้บ่ซุมผู้เฒ่าผู้ได้แต่นั่งโจโคของเจ้าโง่มา อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เอาละยะพออุ้ยเมื่อยะพอคือสั่นไปสั่นมาครับยายแสดงว่ายะพอ เอาละครับท่านผู้ชมครับ โตแรกครับโตแรกท่านผู้ชมครับ อาศัยมือลูกยะพออาศัยมือลูกมือหลาน ครับยะพออาศัยมือลูกครับอียะอียะเออเออเออไอ้เออเออโตแรกครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเก้าครับเป็นเลขเก้า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผม กะได้เดินทางครับมาที่บ้าน ลุงสัปเหร่อนะครับเนาะ เอฟ ซี ที่เคารพรักครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับเตาโบราณหรือวิญญาพรนกเหลืองครับ หมวกเขาครับท่านผู้ชมครับ เข่าสองงวดเว้นหนึ่งงวดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นครับ ผมกสิเข้าไปหาสัปเหร่อนะครับเนาะ ว่า เอายังไงดีกับเตาโบราณแห่งนี้จะทุบหรือไม่ทุบครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตามผมมาครับเนาะ มาที่บ้านสัปเหร่อครับ ป๊าดครับประตูคือยังเปิดอาสาเลยครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าสัปเหร่อนี่ยังบ่ทันนอนเนาะครับเนาะ อ่ะสัปเหร่อ สัปเหร่อ
ครับผม
โอ้ขออนุญาตเด้อ ว่าแต่นอนแล้วว่าแต่กินข้าวแลงแล้วบ่
เนี่ยครับ
โอ้กินแล้วครับท่านผู้ชมครับอ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับ
จะได้นี้
อืม นี่นะครับเนาะครับ เคยเข่าครับ
โอ้
อ่ะแปดเก้าสี่ครับครับแมนครับ
แขนเส้นบอกโอ้ มามามาเชิญเชิญครับเชิญเชิญครับ
โอ้สัปเหร่อ มันดีจังไหนตัดผมไปเจ้าหัวนี่
ไว้ ไปจะพร้อมไปฮอดบ้านจะเข้ามาลาบ
บ่ โอ้ เดี๋ยววันนี้ผมเข้ามาหาสัปเหร่อมีเรื่องสิปรึกษานะ ป๊าดอันนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นรถสัปเหร่อนะครับเนาะ เป็นรถคู่ชีพเพิ่นครับใช้รถนี้แหละทำมาหากินของเพิ่นนะครับเนาะ ทะเบียนสองหกสี่แปดศูนย์เจ็ดป่ะ
ว่ามันนึกออกแล้ว
ฮะ
หมด
ออกไปแล้วแปดเจ็ดนี่บ่
แม่
ป๊าดรถเราขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ
ขอให้
แสดงว่าเหลือนี่ที่นี่หนึ่งเก่าที่นี่ ครับหกแปดเนาะ
เรียกเสริมอีก
อืม
เสียไปเลยหัวควายที่เขาอันนี้สุสาน
โอ้ครับ อ่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า จังไดมื้อนี้แหม
โอ้ย
ค้อนเป็นไดมีค้อนบ่
เชี่ยหยัง
สิไปทุบเตาโบราณยาพรน้องกระเดือง
โอ้ยยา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 ไหน
เป็นจังได คือให้บ่เข้างวดที่ผ่านมาแหม
ก็บอกเขา
ก็เคยบอก ค่อยคุยกันว่าคันหากว่าบ่เข้าเดี๋ยวว่าสิทุบเตาถ่านโบราณเพิ่นถิ่ม
อืม
ทุบเลยบ่หรือจังได
ทุกเลยฝันเมื่อเมื่อคืน
เอ้า
พอดีชิ่งโทรมาก็เลยบอกว่าเออเขาฝันอายแล้วบอกว่าเขาจะให้เลขไหน
โอ้
มา แต่เราเบาอย่างเงินน้ำสมน้ำยังเบา เอาน้ำปานาอย่างเดียว
อืม เอาน้ำปานะอย่างเดียว
อืม
หรือว่าเพิ่นย้านเฮาทุบเพิ่นก็เลยสิให้ให้งวดนี้มั้ง
เออนั่นเออสิให้
อ๋อ
เออสับเปลือเดี๋ยวย่านเด้อพุ่นว่า แต่ช่างสิ้นมากยาอันนี้เด้อพุ่นว่า
อืม
กะอันนี้เลยพอดีช่างสิ้นโทรมาก่อน
เดี๋ยวมื้อคืนนี่
แต่ผมอยู่พุ่นอำเภอเมืองผมยิงมาพี่อีก
อ๋อ มื้อคืนนี่เพิ่นมาเข้าฝันบ่
สี่สิบกิโลเขาฝันครับ
เข้าฝันว่าจังได
นี่ บ่บ่ให้ทุบ
อืม
อันนี้ไอ้ อันนี้พอใช้โชคเด้อลูกเอ้ยเราว่าเอ้า
อืมแสดงว่าเพิ่นสิให้โชคอยู่
ว่า เออ
บ่ทันให้ทุบ
แม่น
อ๋อครับผมว่ามาตอนแรกแบบผมก็สิเอาค้อนไปทุบเลยเด้
บ่บ่
ทุบเลยเพราะว่างวดที่ผ่านมาเราให้ให้แปดห้างวดที่ผ่านมาจำได้อยู่
แม่นแม่น
มันออกแปดเจ็ดบัด
อืม
แปดห้าออกแปดเจ็ดก็ถือว่า เกือบถือแต่ว่าไม่ถูก ก็ได้คุยก่อนก่อนสิขอจากเพิ่นก็ได้คุยว่าคันบ่เข้าผมสิทุบเตาโบราณ
นี่ล่ะคือเราเราว่า กูจะมึงจริงๆก็เบิกขึ้นมา ก็ไป
อืม
ภรรยามึงถ่ายทำรายการก็ว่า
อืม
กูจะให้มืด เอฟ ซี หยังเราว่าอู้
งวดใดงวดนี้แม่นบ่
งวดนี้ละ
งวดวันที่สิบหกนี่เด้
แม่น
เมษาปีหกสิบแปดนี่
อืมสงกรานต์นี่ละ
โอ้แสดงว่าน้องพ่อน้องกระเดืองครับเพิ่นย้าน
อืม
อ่าผมเนาะครับเนาะไปถูก
ไปถูก
เพิ่นก็เลยมาเข้าฝันเจ้าก่อนดักไปก่อน
ก่อนไปยายา
อืม โอ
ไอ้บอ้กว่ายายาโอ้ยทั้ง เอฟ ซี ทั้งอำเภอเมือง
อืม
เขาโทรมาถามทุกที่หมด ไปเมื่อนี้
อืม
เขาบอกหมด
อืม
อาจารย์เจ้าบอกคอยแนวคนว่า
ครับ
ส่วนนั้น
สรุปแล้วก็บ่ต้องทุบตอนนี้ยังบ่ต้องทุบ
อืม
รองวดต่อไปเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
ครับแมนแมน
เอฟ ซี ที่เคารพนะครับรองวดต่อไปคืองวดนี้เนาะครับ งวดนี้
โอ้ย
ซึ่งสัปเหร่อ ที่ว่ามาเข้าฝันสัปเหร่อแสดงว่า
เข้าฝัน
เพิ่นต้องมีความมั่นใจทางงวดนี้เพิ่นค่อยกล้ากล้าการันตีว่าสิให้
ลงมาบันไดเมืองเสาตกบันไดบันไดปีกเลย
อืม
ค้ำมือไว้
อืม
ไปข้างซ้าย เกือบเกือบหัว หนกกับพื้นปูน
เป็นอย่างไรที่สิเกือบตกบันได
แม่บ้านก็อยู่ในห้องน้ำ
เจ้าวิ่งหรือบ่หรือจังได
บริวิ่ง
อ้าวคือตกบัด
ก็ลุกไม่สื่อ
เอ้า
เยอะ อันนี้ปิ้นหมดเลย อ้าวว่าคือเป็นจังซี่ว่ะ
เออ อืม เรียกว่าคันมีเคราะห์ก็สิมีโชคนะ เขาบอกว่าถ้ามีเคราะห์แล้วก็จะมีโชค
แม่น ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้ครับผมก็สิพาสัปเหร่อเนาะครับเนาะ
ครับ
เข้าไปหาญาพ่อน้องกระเดือง
ครับ
นำน้ำปานาไปให้เพิ่นแล้วก็สิของวดนี้ มื้อนี้ก็ยังบ่ทุบอยู่ครับตอนแรกก็คิดว่าจะทุบ แต่เพิ่นมาเข้า ฝันสัปเหร่อก่อนครับ ว่าบ่ทันให้ทุบสิให้งวดนี้อีหลี ว่าซั่นก็ต้องรองวดนี้ก่อนเนาะ คันบ่เข้าค่อยว่ากัน
โอ้ย ชิดลาอี
หืม
เราเราให้เราให้อีดี
ให้อีหลีงวดนี้
แม่นแม่น
อืม
ไอ้บอกไว้เลย เราให้อีดี
แต่ว่าสิเป็นตัวใดก็บ่ฮู้เนาะ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิให้สัปเหร่อเตรียมตัวก่อนนะครับเนาะเตรียมตัวเก็บสิ่งของเก็บพวกอ่ะนำพวกธูปเนาะ
อ่า
พวกเทียนครับ
ครับ
แล้วก็สีนำเหล้าเอาไปให้เพิ่น
แต่บ่เอาไอ้ไอ้เครื่องขังเครื่องหยังไปเลย
อืม
พวกแรงไรหยังไอ้บ่เอาไปเลย
เด็กไรก็ว่าไปเพราะว่าคันเอาไปมันสิ
บ่ไป ก็บอกเขามาหาทางห้อง
อ๋อเราสิย่าน
ย่านแม่น
คันเอาเครื่องค้างไปเราสิย่าน
เด็กเลย ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ผมสิพาสัปเหร่อเนาะ
ครับ
ไปหาญาพ่อน้องกระเดืองที่เตาโบราณครับ ไปสัปเหร่อห้องบ้าน
ครับผม
อึ๊บ
ไปอึ๊บ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเนาะผมกับสัปเหร่อนะครับเนาะ การได้ถึงเตาโบราณ
ครับ
ญาพ่อน้องกระเดืองครับท่านผู้ชมครับ อุ๊ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะครับเนาะมองนี้ผมก็ได้ นำไม้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นำไม้ขึ้นไปไว้ข้างเทิงนะครับเนาะกับสัปเหร่อ
แม่นครับ
อ่ะสัปเหร่อ ในเมื่อเพิ่นบ่ให้ทุบกะบ่ต้องทุบ
บอก
แต่ว่างวดนี้ ต้องขอจริงๆจังๆขันบ่ให้งวดนี้ทุบอีหลีบัด
แม่น
เราก็สิบ่เอามาเลี้ยง
แม่น
เข้าใจเนาะเนี่ยพ่อน้องกระเลืองสาธุจุดธูปบอกกล่าวเพิ่น เป็นจังไดมื้อนี้ ส่งเราให้เขาก็เขาของเราอีหลีเนาะ
แม่น
ส่งบ่ให้ก็บ่บ่ให้อีหลีแหม จักเป็นจังได๋เนี่ยพ่อน้องกระเลืองนี่แหม
แต่ว่าเขียนน้ำยาง
ร้องเพลงก็ร้องเพลงให้ฟังหรือร้องเพลงบ่ถือสโลว์เพิ่นบ่ มาเหมือนเขาไปร้องเพลงอย่างให้เพิ่นเพลงอนิจจาบ่
แม่น
สงสัยบ่ถือโฉลกเพิ่นเนาะ มาบ่ถือจังได๋เราก็เต้นของเราว่าซั่นเด้อ อ่ะเดี๋ยว จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นหนตัว ขออนุญาตเด้อญาพ่อน้องกันเรื่องมื้อนี้ผู้ค้าก็ได้ใส่รองเท้าแน่เพราะว่าข้างในอาจจะมีเศษแก้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับ อาจจะมีเศษแก้ว
ครับ
เอาละมื้อนี้ธูปเก้าดอกละเป็นธูปมงคล อ่ะเอามายกมือพนมบอกเพิ่นบาด
ไม่เสลยเนี่ย
เอออุ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอย่าพอน้องกันเรื่องโอ้ย
เอายัง
อิหยังคือสิมา
ลงมาอีกบ้านนี้
อันนี้คักก็ได้เดี๋ยว มาหอดปั๊บเราก็แสดงปาฏิหาริย์ปั๊บเลยนี่
โอ้ย
ป๊าดอย่าพอน้องกระเหลือง อ่ะ วันนี้ลูกมากกับบ่ทุบดอกพอเอ้ย ขออีกวันหนึ่งเด้อสาเหตุที่บ่ทุบครับท่านผู้ชมครับก็เพราะว่าเพิ่นมาเข้าฝันสัปเหร่อก่อนนะครับเนาะ
อย่าเพิ่งทุบ
แล้วสิให้อีกอยู่
ให้อยู่
อ๋อ อ่ะอย่าพอนกกระเหลืองบัดนี้
ใช่ ผมบอกว่า หมูหมูโตสิออกมาเพราะว่าน้องชายโตสิออกมาเออผมพอดี
อืม ครับ
ไอ้ชินบาเบอร์โทรเข้ามาพอดีผมไปธุระพูดไกลเติบเลย
อืม อืม
คนละเขตนะคนละอำเภอเลยอ่ะผมตีรถเข้ามาเนี่ย
อืม
โอ้ยยังว่า
เอาล่ะเนี่ยพอนกกระเหลืองครับอ่ะเหมือนเนี่ยพอมาเข้าฝันสัปเหร่อ อยากดื่มสุราไปในน้ำปะนะแล้วก็ มาลองเพ่งที่ปู อ่าเนี่ยพอนกเหลืองสุดโปรดเสร็จแล้ว
ครับ
ก็อย่าลืมเด้อมานี่ ให้ตรงๆนะ การงวดนี้พวกเขารับรอง
อืม
พังแน่นอน เข้าใจบ่เนี่ยพอสาธุสาธุ
เราใส่อีหลีบอกว่าให้อีหลีเด้พออย่าพอเออให้
เอ้ยอุ้ยยะเยอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยังอีกระบาดนี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย อืมเอาสับปะเลอ
เล่นไม้มือแล้ววะ
เตรียมจอกให้เพื่อน
อืม
เออ เอาละ น้ำปานะเดี๋ยวละ กินให้อิ่มน้ำสำราญให้มันชื่นช่ำหัวใจเบิ่งมาดิอากาศก็ร้อนเพราะอากาศ มาบ้านนี้ ขันพวกเขาวันนี้จะได้กระทุบแน่นอน
เอฟซีจาก
เอาให้เพิ่นเต็มแก้วโลด
แต่ละอำเภอก็บอกเต็มแก้วเลยอ่ะเอา
เอาเนี่ยพอ
แล้วก็เอ้ย
สับปะเลอลิ้นให้เพิ่น
เราจะขอฝันลูกหลานลูกมาอันนี้เด้อเฉพาะน้องกันเหลือง
ป้อนผมพอ
เดี๋ยวนี้พวกนี้ก็อันนี้เด้อ ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อนี่สงกรานต์แล้วนะสิว่าสงกรานต์พอดีแล้วเนี่ย
แม่น
เออปีใหม่ของคนไทย
เดี๋ยวไอ้สงกรานต์สิเขามาหาเนี่ยพออีกสิมารดน้ำดำหัวเด้อบาดนี้
ที่เขามา แมนเออสิรถน้ำหัว
แต่มื้อนี้ แต่มื้อนี้ก็ต้องขอก่อนล่ะ
มันนี่ขอก่อน
อ่ะ
เอฟซีลูกหลานที่ขึ้นมาจากกรุงเทพโอ้ย
แม่นอ่ะดินให้เพิ่น
จากยังต่อยังเนาะเป็นดินไหวลูกหลานก็สาธุสาธุสาธุเด้
ปาด เพิ่นคือมากินทีเดียวคำใหญ่แต่สิบ่เมาบาดนี้
อนะพ่อเอ้ย ไหวเราให้เรา ใส่คักเบิ่งแล้ว
เราเมาแล้วบ่
เราก็ยังบอกว่าอืมโทรมาหาชินเนี่ยผมว่า
ครับ อืม
พอดีชินโทรมาหาทั้งพี่
อืม
ก็ฟันอยู่ได้เมื่อคืน
ก็เชิญวิญญาณคุณยายนิดนำเด้อที่ว่าตกน้ำตายมาร่วมพลังกันอยู่ในบ้านนี้
ครับ
เอาละบ้านนี้เนี่ยพอได้ดื่มน้ำอิ่มสำราญนะครับลูกก็สิได้ฟ้อนได้ย้อนกับสัปเหร่อให้
ครับ ครับ
เนี่ยพอได้รับชมรับฟัง แต่ว่าหลังจากฟ้อน ย้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มโชคลาภได้หัวนี่
ขอโชคขอลาภนำ
ขอสามตัวตรงๆนะ
แม่น
อย่าให้ซับหน้าซับหลัง
สงกรานต์นี่
อ่า
แม่น
เอาละ ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ให้ญาพ่อนกเหลืองพร้อมกับวิญญาณคุณยายนิดจงออกมารับชมรับฟังอ่ะลูกหลานพร้อมกับสัปเหร่อ
เดี๋ยวสาธุ สาธุ สาธุ
ก็สิได้แสดงการร้องเพลงแล้วก็สิฟ้อนรำ
แม่น
ถ้าหากว่าญาพ่อนกเหลืองกับวิญญาณของคุณยายนิด อ่ะอยากมาฟ้อนก็มาฟ้อนนำเด้อ
อืม
อ่ะสาธุสาธุ มาบัดนี้ญาพ่อนกเหลืองบัดนี้ ได้ล่ะสัปเหร่อวิญญาณคุณยายนิดเนี่ยพูดบ่แม่นบ่
หมดแล้ว
โอ้ ออกมาเด้อบาดนี้
อยู่สูงสุดเลยแล้วล่ะ
ฟ้อนก็สิฟ้อนงามๆร้องก็สิร้องม่วนๆเออ
โอ้ยเฉพาะนอกเรื่องอยู่คนบ้านนี้
ถ้าหากว่าญาพ่อนกกันเหลืองกับวิญญาณคุณยายนิด
โอ้
อ่ะคันอยากออกมาฟ้อนก็มาหยอดน้ำกันเด้อบาดนี้ เนาะ
โอ้ย
เอา
มาเด้อ
สัปเหร่อ
พ่อ
เตรียมพร้อมแล้วบ่
ครับผม
อ่ะดนตรีเกิน
มา
เป็นในการ ตรงๆเด้อวันนี้ผมอุตส่าห์ใส่ชุดทหารเพื่อจะมาล่าหวยตัวเลข เอานั่งคล่องขาครับท่านผู้ชมครับ ชินบาร์เบอร์ Studio พร้อมกับสัปเหร่อ อ่ะออกมาฟ้อนน้ำกันเด้อเนี่ยพอ และกับวิญญาณคุณยายนิด
มาเด้อ อีหลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีหลาเอ้ย จะไปอยู่เจใดก็ให้มาทั้งพี่อย่าไปหลบไปลี้ก็ให้เต้าขึ้นมาให้ยังคงท่ารอเวลาน้องสิเต้าสมผู้เฒ่าหมู่เจ้ายังคงทาง อยู่สุข นะ กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา หูบ่สมผู้เฒ่าผู้ได้แต่นั่งโจโคของเจ้าโงมา อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้ปูไข่ปลาเพื่อส่งเสียใจ เรียนขายให้ขายหน้าไปหลายทงกัดฟันดิ้นรนยืนสู้แดดฝนหรือเจ้าลืมคืนสาบคลอนตนไปหลงคารมหนุ่มคนรูปงามกลับคืนมา สลากลับคืนมา สะก่อนอายขอวิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะก่อนอายขอวิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา มาเด้อ อีลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีลาเอ้ย
เออจะบอกเอ้ยให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ
ไปอยู่เจใดไกลมาทั้งพี่อย่าไปลบไปลีไกลเต่าขึ้นมาไอ้ยังของทารอเวลาน้องสิเต่าซุ่มผู้เฒ่าหมู่เจ้ายังของทาง อยู่สุข ยนะ กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอ ขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา มาเด้อ อีลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีลา
สาธุสาธุ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ตอนนี้นะครับเนาะ ก็ได้ถวายทั้งเรา และก็ ร้องและก็ร่ำถวาย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ ย่าพอหนองกันเหลือง ขออย่าผิดสัญญางวดนี้คืองวดประจำวันที่สิบหก เดือนเมษาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลังจากพี่น้องมาเที่ยว บ้านเฮา เป็นที่เรียบร้อยครับเงินทองก็เริ่มลอยหลอบัดนี้ ขอให้ย่าพอ จงออกมา เปิดโชคเปิดลาภหยิบตัวเลขสามตัวตรงทั้งสองตัว ให้กับลูกกับหลานเด้อเนี่ยพอสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกว่าครับเนี่ยพอเนาะเอาละครับท่านผู้ชมครับ เข้าสิงซับไปเลยครับเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เนี่ยพอสาธุสาธุ
เออเจ้า
เนี่ยพอ
มา
เป็นยังไงเนี่ยพองวดนี้
มากับสับเลยใช่ไหม
ครับเนี่ยพอ
มาแบบไหน
มากกับสับเปลือยเนี่ยพอ
กูบอกไม่โทรไปหามึง
ครับเนี่ยพอ
กูไม่เอาอะไรยาสูบอะไรกูไม่เอา
ครับเนี่ยพอ
กูขอดำปานะมึงก็ให้กูเลยกูรู้
ครับ ครับให้เนี่ยพอแล้วครับ
แต่กูสงสารลูกหลาน
ครับ
ที่อยู่กรุงเทพแถวนั้น
สาธุ ครับ
กรุงเทพต่างจังหวัด
ครับเนี่ยพอ
ที่อยู่ทำงาน ต่างประเทศก็จะให้
ครับเนี่ยพอ
ให้แบบ ใส่รถเยอะจบเลย
อุ้ยขอบคุณเนี่ยพอครับ
จวดจวดเลย
อ่ะเนี่ยพอ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวนี้เนี่ยพอ เนี่ยพอ เอาละเนี่ยพอ เนี่ยพอเลขอยู่ในหม่องไหนล่ะเนี่ยพอสิให้ลูกให้หลานเลยไหม
ก็ยังลำบากแล้ว
อุ้ย เอาละครับท่าน
อีกเหมือนเดิม
ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะขอให้เนี่ยพอเอาสิเนี่ยพอ ลูกหลานขอให้เนี่ยพอไปกองสลากก่อนเด้อ
เออ
ไปซองเลขอยู่กองสลาก
เออไปกองสลากแล้ว
เห็น ไปไปมายัง
ไปมาแล้ว
เห็นตัวไหนบ้างก็ให้ก็ให้มาตกอยู่ในบาทเลยเนี่ยพอ
ให้ต้องกันรถบาทเพราะว่าไปแล้ว
ครับเนี่ยพอ
พอวันนี้วันที่สิบ
ครับวันที่สิบแล้วครับอุ้ย
อืมสิบสองสิบสามอีกไม่กี่วันแล้วออกแล้ว
ครับ ครับเอาละเนี่ยพอบานี่
นี่
งวดนี้เนี่ยพอมั่นใจบ่
โอ้ย
เฮ้ ว่าจังไดมั่นใจบ่เนี่ยพอ
ไม่ใช่เป็นล้านเปอร์เซ็นต์สองสามล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเนี่ย
สามล้านเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเนี่ยพองวดนี้สิให้อีหลีแม่นบ่ให้อีหลีแม่นบ่บ่ตัวลูกตัวหลานตัว
กูบอกเลย ไอ้จริงๆแล้วกู
เอาสิเนี่ยพอสัญญากันคันงวดนี้บ่เข้าลูกหลานสิมาทุบเตาโบราณโอเคบ่
ทุบเลย ทุบเลย
สัญญาเลยเนี่ยพอ
ทุบเลย
ครับท่านผู้ชมครับ
บอกเลยนี่
นี่คือลูกผู้ชายสัญญาเรียบร้อยว่าถ้างวดนี้บ่เข้าครับผมสิทุบเตาถ่านโบราณครับ บ่ให้เนี่ยพอน้องเหลืองสิงสถิตอยู่นี่โอเคบ่เนี่ยพอ
โอเค
โอเคครับท่านผู้ชมเอาสาธุครับเอาละ
โอ้ โอ้
อ่ะ
หลานนิดก็อยู่นี่
ฮะ
หลานนิด
โอ้หลานหลานก็อยู่นี่
เป็นหลานนะเออหลาน
อ่ะยังพอลูกเขาเปิดฟ้าบาทด้วยบาทเลย
เออ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ อ่ะตอนนี้ยังพอนกเหนือครับเนาะอ่ะเลขกระเด็นมาตกอยู่ในบาทครับขอเป็นเลขสองตัวกันยังพอเลขล่างก่อนเด้อเอาละยังพออุ้ยมือยังพอคือสั่นไปสั่นมากครับเย้ยแสดงว่ายังพอ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกครับตัวแรกท่านผู้ชมครับ เอาละสับเปลือ ตัวแรกครับ เอาละครับอุ้ยอาศัยมือลูกเนี่ยพออาศัยมือลูกมือหลาน ครับเนี่ยพอใส่มือลูกครับอียะอียะเนี่ยเออเออไอ้เออเออตัวแรกครับท่านผู้ชมเป็นเลขเก้าครับเป็นเลขเก้า เป็นเลขเก้าเนี่ยพออ่ะตัวสุดท้ายเนี่ยพอปะเนี่ยเลขสองตัวกันเนี่ยพอตัวสุดท้ายเนี่ยพอเอาหยิบใส่มือลูกมือหลานเนี่ยพอนะ หยิบใส่มือลูกมือหลานสาธุสาธุอ่ะ อ่ะตัวเล็กไก่มา อ่ะหยิบมาฮึบ อ่ะตัวสุดท้ายครับเนี่ยพอนกเลยครับหยิบอ่ะอุ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้
ทุบเตากูเลย
อ่า อ่าโอ้ทุบแล้วเนี่ยพอโอ้ทุบแล้วโอ้ทุบแล้วขอตรงๆไม่ทุบแล้วเดี๋ยวพอ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์ครับเป็นเก้าศูนย์อ่าเนี่ยพอเลขสองตัวเก้าศูนย์ให้ซื้อลอตเตอรี่ไปเลยบ่ดิ ฮะ
เอาเลย
ซื้อไว้เลยใช่ไหมลอตเตอรี่
ซื้อไว้เลย
สาธุสาธุเก้าศูนย์จริงๆนะ
ลูกหลาน จะมาจากกรุงเทพ
ฮะ
บางคนหนีจากตึกถล่มเป็นดินไหว
ครับ โอเคเก้าศูนย์ดีๆนะ
กูสงสารมันเหลือเกิน
อ่าเอาละขอเป็นเลขสามตัวเนี่ยพอป่ะเนี่ย
กูบอกไปเลย
หยิบใส่มือลูกมือหลานนี่พอนะอ่ะ
กูสงสารลูกหลานกู
อ่ะ หยิบมาใส่มือลูกมือหลานแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยพอสงสารครับเออ หยิบใส่มือลูกมือหลานครับตัวแรกครับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับ เนี่ยพอเอียงไปป๊าดเป็นเลขแปดครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขแปดป๊าเอาตัวที่สองเนี่ยพอปันอย่าให้ซับหน้าซับหลังนะเนี่ยพอ ให้มันตรงๆมาเลยลูกหลานเงินหน่อย
กูตรงๆเลย
เอาตรงๆเลย จริงนะ
ลูกหลานที่ โดนตึกถล่ม
ฮะ
ขอให้สู่สุข
เอาละครับท่านผู้ชมครับหยิบใส่มือลูกมือหลานนะพอนะ
เออสู่สวรรค์สู่สุคติเด้อลูกหลานทุกคนที่ สูญเสียชีวิต
ครับ ให้ไปสู่สุคติเนาะ
พ่อก็ สงสารเหลือเกิน
แต่ของวันนี้ให้ปังๆ
แต่ช่วยอะไรไม่ได้ ขอวันนี้ให้เลย
ให้ท่านผู้ชมปังๆครับตัวที่สองครับ
ญาติทุกคน
อ่ะหยิบใส่มือลูกโอ้ย
นี่
ว้า เอาละครับเนี่ยพอรุนแรงนะครับอุ้ย มือผมปาดเนี่ยพอคือรุนแรงแต่เนี่ยพอเอาละครับตัวสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ตัวที่สองครับ มา ก็เป็นเลขหกไป ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหกเก้าหกเก้าหกอ่าตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยพอไปสาธุสาธุอ่ะตัวสุดท้ายมันมาแล้วเนี่ยพอเด้อ เอา ครับท่านผู้ชมครับตาพอตอนนี้ เนี่ยพอตอนนี้ครับ
เออเออ
ตาแดงกำนะครับแสดงว่าคนไทยดีครับ เอา
ไอ้จริง ไอ้จริง
เอาอุ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ยเจ๊ง ไม่เจ๊งแล้ว
เฮ้ยเนี่ยพอกันครับตัวสุดท้ายครับ ใช่ละคือผมมีตรงซื้อขึ้นมาเลยเป็นเลขเอียงรอบมาเลยเป็นเลขสามครับเป็นเลขสาม เก้า หกสามเก้าหกสามหรือว่าหกเก้าสามก็ได้ครับสาธุสาธุเอาเลยเนี่ยพอ อุ้ยเนี่ยพอเอ้ยก็ต้องขอขอบคุณย่าพอหลายที่ให้โชคให้ลาภให้ตัวเลขกับลูกกับหลานลูกหลานสินำไป เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยย่าพอเด้อสาธุสาธุเฮ้ย อุ้ยอุ้ย ย่าพอเอ้ยอุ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 ้ย อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับเนาะย่าพอตอนนี้ครับเนาะออกจากร่างสับเรือแล้วอุ้ยอุ้ยตายแล้วสับเรือมาเนี่ย อุ้ย บาดตกนี่นี่แล้วนะครับสับเรือ
อืม
เป็นไงเนาะสับเรือมาเนี่ย
อืม อืม
รู้สึกบ่เนี่ย
อืม
อุ้ย
อืม
ครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ตอนนี้พอเพิ่นออกจากร่างสับเรือแล้วครับเนาะ
อืม
สับเรือ
อืม
ฝืนยัง
อืม
อ่ะฝืนแล้วบอกเอาเอาเอาลูกจังได๋ละบาดนี้
อืม อืม
คือมานอนท่านี่ละบาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าทำไร
มานอนท่าอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับแป๊บนึงครับเนาะเดี๋ยว
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โอ้ย
อ่ะครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยเนาะครับเนาะ อ่ะลุกขึ้นมาก่อนสับเปลือ
ผมทำไม
เมื่อยบ่เดี๋ยวนั่งพักจะเข้าก่อน
ผมไม่ที่การสิเออ
นั่งพักจะเข้าก่อนเด้ออุ้ย
โอ้ย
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 โอ้ย บาดกันนี่ระนาดครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยเหงื่อแตก
นี่พอนกเหลืองเพิ่นให้อีหลีครับท่านผู้ชมครับโอ้ย อ่ะอุ้ย อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย วันนี้พอน้องเป็นเหลืองเพิ่นบ่ธรรมดา
เป็นอะไร
งวดที่แล้วเพิ่นเฮ็ดให้ เอฟ ซี ผิดหวังเพิ่นว่างวดนี้ขอจริงๆคันงวดนี้บ่เข้าเพิ่นว่าให้มาทุบโลดเตาถ่านโบราณไหม
เพิ่นว่าซั่นบ่
งวดนี้อีหลีเพิ่นให้สามตัวแล้วก็สองตัว
แต่ผมบ่ฮู้เด้
บ่
เพิ่นเข้าสิงผมบ่
แม่น
โอ้ยแต่ว่าเขาเพิ่นมา
ฮะ
ตำตึกทีเดียว
อุ้ย
ขึ้นสมองพี่ปึ๊บ
อืมงวดงวด
มึนไปเลยมึนไปเลยบ่
งวดนี้คิดว่าเราให้อีหลี
บ่บ่ฮู้ว่าโตเจ้าของ
อืม
คือเจ้าของซ้ำ
โอ้ย
อืมบ่ฮู้เลย
ครับท่านผู้ชมครับ สรุปตัวเลขก่อนนะครับเนาะสรุปตัวเลขครับสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ได้ตัวใด
ย่าพอนกเหลืองครับเพิ่นให้เลขสองตัวนะครับเนาะโอ้โห ชัดเจนทีเดียวครับสวยงามทีเดียวครับก็คือเก้าสิบครับเก้าสิบเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลยเด้
บอก
เสี่ยงไว้เสี่ยงไว้จักใบหนึ่ง
เจ้าผมผมเลย
หรือสองใบกันแล้วแต่ท่านผู้ชมสินำไปพิจารณาครับ ส่วนเลขสามตัวครับเพิ่นให้นะครับเนาะก็คือเก้าหกสามครับเก้าหกสาม อันนี้คือเลขสามตัวแล้วเนาะก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเอ๊ะหกสามสามหกมันออกไปเลยตัวมันออกลางหรือสิขึ้นมาเทิงอีกบ่
อืม อืม บ่แน่
หรือว่าสิออกเก้าหกสามหรือว่าสามหกเก้าก็ได้
สองหกเก้าก็ได้
เออซื้อกลับไปกลับมาก็ได้ ครับท่านผู้ชมครับสรุปแล้วเนาะเลขสามตัวครับเพิ่นให้ก็คือเก้าหกสามหรือว่าสามหกเก้านะครับเนาะ ให้ไปสองหางนะครับ ให้ไปตัดเด่นเนาะอาจจะเป็นหกเก้าเก้าหก
โอ้ย
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเพิ่นบ่มักหกสามมันออกไปแล้ว ก็ให้เอาเก้าสามสามเก้านะครับเนาะสามเก้าเก้าสามอย่าลืมครับส่วนเลขสองตัวครับเพิ่นให้ครับเม็ดเดียวจริงๆก็คือเก้าศูนย์ครับ นี่นะสัปเหร่อเพิ่นให้ตัวนี้เก้าศูนย์ แสดงว่าเพิ่นส่องสลากกินแบ่งรัฐบาลคักกันเด้ เพิ่นส่องมาคักแล้ว
ก็ลงมาเฮือนเมืองเช้าก็
แม่น
ตกบันได
นั่นติละ
ตกบันไดดีตัวค่ำค่ำท่านทั้งท่าน
แม่น
บ้านที่เก้าหก
นั่นเป็นบ้านโอ้ครับบ้านเลขที่สัปเหร่อก็คือเก้าหกนะเนาะซึ่งมือขึ้นอ่ะซึ่งมือเสานะครับเพิ่นตรงบันไดครับ
โอ้เพชร
ตรงกับเลขเจ้าพ่อนกเหลืองไห้ก็คือ
บ่ได้กินเหล้าไว้ยังลงมาซื่อ
แม่นมันตรงกับเลขเจ้าพ่อมันตรงกับเลขเจ้าพ่อนกเหลืองก็คือเก้าหก
ปีนลงมาเลย อืม
เก้าหกสามถ้าตัดเล่นก็เป็นเก้าหกหกเก้า
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะ
นี่ล่ะ
เอาจังสิสับเปลือเอา
ปีนปีนลงมาเลยโอ้ยยังว่า
เออ ถ่ายสุดท้ายเลยนะครับเนาะก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะวิญญาณน้องพอกันเหลืองขันบัวจากทุกเตาโบราณคนนี้ขอให้ปังๆเด้อพอเด้อและก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านผู้ชมครับจงมีโชคมีลาภให้โชคดีให้สมหวังสมปรารถนาทีนี้ครับผมชินบาร์เบอร์พร้อมกับสับเรือครับก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ